มาครับพี่น้องครับนี่ ต้มเพี้ยแล้วครับพี่น้องเนาะ อุเพี้ย ต้มเพี้ย แล้วแต่สิเอิ้นนะครับพี่น้องเด้อ ซดน้ำมันฮ้อนนำกันเลยครับพี่น้องนี่ อื้อหือ อุ้ย ล้น ล้นบ่ ล้นบ่ ผมบอกเลยว่าผมตุ๋นถ่านมื้อนี้หมดบ่น้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่ อุ้ย โอ้โห ครับพี่น้องครับ กับแจ่วเพี้ยขมๆ นะครับพี่น้องเด้อพี่ แจ่วเพี้ย อื้อหือ ต้มเพี้ยยังบ่พอ แจ่วเพี้ยพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆ กันครับผม ซดน้ำกันเลย คึดอยาก อื้อหือ มีแฮง อ๋อ ทีเด็ดเลย เนื้อ อันนี้เป็นเนื้อสันกับเนื้อเสือ พี่น้องว่ากินแต่ดิบเลย กินสุกนะ เห็นบ่ กินสุกมันก็คาเขียวจังซี่ตั๊ว ดิบบ่คาเขียวเลยพี่น้อง บ่ทันเปื่อยปานใด ลิ้นพี่น้องเอ้ย โอ้ย พุ้นน่ะ มันหยาบๆ เลย จ้ำแจ่วเข้าไป จิโก้น้อยมาใส่เนาะ เว้ย จิโก้แล่นใส่ขาคน ทีเด็ด หลังจากที่บ่ได้พ้อกันมาหลายมื้อแล้วพี่น้องเนาะ เพจมีปัญหา เฟซบุ๊กมีปัญหา เป็นธรรมดา คนอยู่หลายก็ต้องกฎระเบียบก็ต้องหลาย ผิดข้อตกลงเขา ผมมักหม่องหนึ่งคือกัน หม่องที่เฮาสิอ้างว่าไม่รู้ บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเพจเฮ็ดยูทูบคือกัน กฎหมายบ้านเมืองกัน เฮาสิบอกว่าเราไม่รู้บ่ได้เด้อ นี่แหละ คนเฮ็ดหลาย คนช่องมันหลาย มันก็เริ่มมีกฎระเบียบขึ้นมาหลาย เป็นธรรมดา มิฉะนั้นแล้ว อินฟลูหรือว่าคนที่กำลังเฮ็ดช่อง ต้องปรับตัวเจ้าของเข้าไป บ่แม่นไปฮ้องออกๆ อยู่ รวมถึงตัวผมพร้อม ระวัง ของจ่าชาติโดนก็คือโดนรูปเด็กน้อยพี่น้อง โดนเรื่องหยังวะติ โดนเรื่องรูปภาพ มันส่อแนะนำเด็กน้อย เพราะว่ากฎหมายเขาคุ้มครองเด็กน้อยหลาย พี่น้องที่เฮ็ดคลิปแล้วก็ระวังเด้อ ของจ่าชาติก็โดนไปจักมื้อ เฮ็ดช่องก็เป็นอีกชีวิตหนึ่งนะครับ ที่เราต้องไปอยู่ร่วม คนดูกับคนทำคนละอย่างเลย คนเบิ่งสิโดนเพราะหยัง ถ้าคุณคอมเมนต์บ่สุภาพจั่งซี้ คุณก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสถูกบล็อก ถูกหยังคือกัน คันบ่ถืกจากเฟซบุ๊กบล็อกเจ้า เจ้าอาจถืกเจ้าของช่องเขาบล็อก แต่คันเจ้าของช่องที่เขาบ่คิดหยังก็บ่เป็นหยัง เขาก็ให้เจ้าเข้ามาเบิ่ง คืออย่างคอมเมนต์เนี่ย คอมเมนต์หนึ่งเนาะ บ่แม่นคอมเมนต์หนึ่ง หลายคอมเมนต์ ไปคอมเมนต์ด่าเขา ด่าเขามื้อหนึ่งมื้อเลิก ด่าฮอดพ่อฮอดแม่เขา เขาเรื่องก็บ่แม่นไผดอก ด่าข้อยน่ะ <laughs> เจ้าใส่คำบอกเจ้าก็บ่ได้ดีเด้ เพิ่นบ่ว่าปัญญาอ่อนนู่นนี่นั่น ด่าฮอดงอฮอดนี่ มาว่าให้นะ แล้วบ่ได้หันมาตัวเจ้าของแล้ว เจ้าของเว้าอยู่นั่นก็ยังบ่ได้ดี ผมบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ลาว เขาก็เฮ็ดลาวหลายอยู่ เขาเฮ็ดช่องมาเขาก็ แต่มันก็เข้าใจเด้อพี่น้อง กินบ่หมดดอก มันคาแข้ว แซ่บพี่น้อง เอาละครับพี่น้องนะครับ ก็เรียบร้อยครับพี่น้อง เป็นเมนูนะครับ ต้มเพี้ยนะครับ ขมๆ แซ่บๆ เลยนะครับพี่น้องเนาะ บรรยากาศเอาๆ ฝนตกกำลังเซาแล้วก็สิตกอยู่แล้วครับพี่น้องนะครับ กำลังริน ข้าวข้างหลังก็กำลังเขียวๆ งามๆ นะครับพี่น้องเนาะ ใกล้สิได้หว่านปุ๋ยแล้ว ถ่าแต่น้ำนะครับพี่น้อง เอา ขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องจ่าชาติทุ่งกุลา สำหรับนี้ก็สิจากลาพี่น้องไปเท่านี้นะครับ ขอบคุณขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ที่ให้ความเมตตานะครับ ช่องจ่าชาติทุ่งกุลานะครับ มาโดยตลอดนะครับพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาคลิปนี้แล้ว ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการ สำหรับมื้อนี้จากลาพี่น้องเท่านี้ สวัสดีครับ